โทรศัพท์มือถือแช่ตู้เย็น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือ เวลาร้อนแล้วชาร์จไม่เข้าครับ ชาร์จไม่เข้า โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่น แอนดรอยด์ นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ทุกรุ่นนะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ โดยเฉพาะหรือทุกยี่ห้อนะครับ แต่ผมใช้แต่ยี่ห้อนี้นะครับ ทีแรกผมก็มโนว่าสายชาร์จเสียครับ ซื้อมา กองเอเล่เลยครับ กองเอเล่เลย โทรศัพท์ สายชาร์จโทรศัพท์นะครับ วิธีแก้ครับ ผมจะบอกวิธีแก้นะครับ เนี่ย ซื้อมาใหม่ อันนี้ซื้อมาใหม่เลยนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะครับ เพิ่งรู้นะครับ เครื่องมันร้อนนะครับ เครื่องร้อน เครื่องโทรศัพท์ร้อน ชาร์จไม่เข้าครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ จะมาบอกวิธีนะครับ เนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นพวกนี้นะครับ พวก iPhone พวกเนี้ยครับ ชาร์จไม่เข้า น่าสงสารคนที่ใช้ iPhone จัง <laughs> ชาร์จไม่เข้านะครับ เป็นเครื่องร้อนนะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ครับ ทีแรกผมคิดว่าสายชาร์จเสียนะครับ สายชาร์จเสียซื้อมา แล้วก็ซื้อกองเอเล่ที่ตรงไหนไม่รู้ เยอะ ห้าหกอันนะครับ ซื้อมา อันที่จริงแล้วสายชาร์จไม่ได้เสียนะครับ สายชาร์จไม่ได้เสีย เป็นเพราะโทรศัพท์เรานะครับ เป็นเพราะโทรศัพท์เรา โทรศัพท์เราเครื่องร้อน ชาร์จไม่เข้าครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันทำมายังไงไม่รู้ มันร้อนแล้วชาร์จไม่เข้าครับ วิธีแก้ครับ หรือเอาโทรศัพท์เนี่ยครับ โทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็นเลย ห้องฟรีซเลยนะครับ แช่ตู้เย็นห้องฟรีซ ฟังดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าแช่ลืมนะครับ <laughs> ห้องฟรีซ ใส่ห้องฟรีซเลยนะครับ ห้องฟรีซอยู่ประมาณ 2 นาที 3 นาทีนะครับ ห้องฟรีซนะครับ 2 นาที 3 นาที แล้วก็ให้หายเย็นก่อนนะครับ ข้างในมันจะร้อนมากเลย ให้หายเย็นก่อน แล้วก็มาเสียบใหม่ แล้วก็มาเสียบชาร์จไฟใหม่นะครับ เข้าครับ เข้าทุกสายเลยที่คิดว่าเสียนะครับ ทุกสายเลย เข้าหมดเลย <laughs> แต่ที่จริงแล้วเป็นเพราะความร้อนของโทรศัพท์นะครับ ความร้อนของโทรศัพท์ ความร้อนโทรศัพท์ถึงชาร์จไม่เข้านะครับ เล็กๆน้อยๆมาบอกกันครับ สวัสดีครับ ถ้ามีประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยเด้อ